ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก RTAF ห้า รถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ด้วยดีไซน์สุดล้ำและเทคโนโลยีแห่งอนาคต เราจะพาคุณไปเจาะลึกในทุกรายละเอียด ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาจำหน่ายเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ สองพันยี่สิบหก rtaf ห้า มาในรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยและดุดันตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ารถมาพร้อมไฟหน้าเลดแบบ full width ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์แห่งโลกอนาคต กระจังหน้าออกแบบให้เรียบหรูมีแถบโครเมียมล้อมรอบ และติดตั้งระบบบานเกล็ดอัตโนมัติที่เปิดปิดตามอุณหภูมิในการขับขี่ อีกทั้งยังมีโลโก้ RTAF แบบเรืองแสงที่จะสว่างขึ้นเมื่อเปิดใช้งานรถ เพิ่มความล้ำสมัยไปอีกขั้น มองจากด้านข้างจะเห็นถึงความโฉบเฉี่ยวของตัวถังที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ มีเส้นสายที่คมชัดไล่จากหน้ารถไปจนถึงท้ายรถล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์พิเศษพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงเพิ่มความสปอร์ต ประตูแบบไร้กรอบเพิ่มความหรูหรา ส่วนเสา A B C ถูกทำให้เป็นสีดำเพื่อสร้างภาพลวงตาให้หลังคาดูลอยได้อย่างมีสไตล์ ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบบางเฉียบที่เชื่อมต่อกันพร้อมสปอยเลอร์ที่สามารถยืดออกได้ตามความเร็วรถ ให้ทั้งความงามและฟังก์ชันในการยึดเกาะถนน เข้าสู่ภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าเหมือนหลุดเข้าไปในเลานอระดับพรีเมียม วัสดุทุกชิ้นใช้เกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้อัลคันทาราหรือวัสดุรักโลกแบบวีแกนเลือกได้ตามรุ่นที่คุณต้องการมีระบบไฟตกแต่งภายในแบบ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีผ่านหน้าจอสัมผัสแบบลอยขนาดใหญ่ แผงหน้าปัดใช้จอ โอ แอล อี ดี โค้งที่รวมทั้งจอมาตรวัดและอินโฟเทนเมนต์ไว้ในจอเดียว ทำให้ดูเรียบหรูและไฮเทคมาก พวงมาลัยเป็นแบบฐานตัดมีระบบสั่นตอบสนองและปุ่มสัมผัสดิจิทัลครบครันคอนโซลกลางมีแท่นชาร์จไร้สายพร้อมระบบระบายความร้อน และพื้นที่เก็บของกว้างขวางเบาะหลังออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย ด้วยพื้นที่วางขากว้างและมีซันรูฟพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เบาะยังมีระบบนวดอุ่นและระบายอากาศพร้อมเครื่องเสียงรอบทิศทาง สิบหก ลำโพงจาก Harman Kardon เพิ่มความพรีเมียมให้กับทุกการเดินทาง ในเรื่องของสมรรถนะ rtaf ห้า มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมและรุ่นท็อปแบบไฟฟ้าเต็มระบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้กำลังสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้า เร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาทีไม่ว่าจะเลือกรุ่นใด rtaf ห้า ก็ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างแม่นยำพร้อมระบบช่วงล่างถุงลมปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน ระบบเบรกแบบ Regenerative ในรุ่นไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ ช่วยประหยัดพลังงานขณะชะลอรถการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างหนึบและเสียงรบกวนในห้องโดยสารเงียบแม้ขับที่ความเร็วสูง ถือว่าให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ใกล้เคียงกับรถสปอร์ตแต่สบายไม่แพ้รถหรู ในเรื่องความปลอดภัย rtaf ห้า มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วย เอ ไอ และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่มีระบบเสริมภาพจริง เอ อาร์ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สุดท้ายเรื่องราคาจำหน่ายรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่ไฟฟ้าเต็มระบบราคาจะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาท และรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบทุกฟังก์ชัน จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท เมื่อเทียบกับคุณภาพเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าในตลาดพรีเมียมยุคใหม่ ใครที่กำลังมองหารถยนต์แห่งอนาคต ที่ให้ทั้งดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะสมรรถนะแรงจัดและความหรูหราครบครัน สองพันยี่สิบหก rtaf ห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนั่นคือการรีวิวแบบจัดเต็มของเราในวันนี้เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก rtaf ห้า ครับ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณชอบรุ่นไฮบริดหรือรุ่นไฟฟ้ามากกว่ากัน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้ว